สวัสดีนะครับพี่น้องขอให้พระคุณความรักสันติสุขการปกป้องการดูแลรักษา นะอยู่เหนือพวกเราครอบครัวของพวกเราทุกคนนะครับขอให้พวกเรารักษาตัวระมัดระวัง และใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเพื่อเราอยู่ในโลกนี้ที่ไม่แน่นอน เราอาจจะถูกล่อถูกหลอกถูกหลงหรือ เราอาจจะต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ โดยพระคุณการปกป้องที่มาจากพระเจ้าให้เราผ่านนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่หนึ่งนะครับเดือนกรกฎาคมเป็นวันแรกของเดือน วันนี้เราก็เข้ามาในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบสองนะครับเราได้ผ่านคำสอนคำอุปมาของพระเยซูสามคำอุปมาที่พระเยซูสอน เล็งถึงพูดถึงชนชาติอิสราเอลโดยเฉพาะที่พระเจ้าเลือกแต่เขาเองทำให้ พระองค์ผิดหวัง พระเจ้าจึงได้หันไปหาคนต่างชาตินะครับแทนนะครับเพราะฉะนั้น พวกยิวก็ไม่ลดละเพราะผู้นำศาสนาเขารู้ว่าพระเยซูกำลังพูดสอนคำอุปมานั้นเพื่อ เป็นการทำไมครับ สั่งสอนพวกเขาหรือพูดกับเขาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงกลับไปปรึกษากันในข้อที่สิบห้า นะครับแล้วก็วางแผนกันเพื่อจับผิดและการจับผิดที่ง่ายที่สุดก็คือจับผิดทางคำพูดและจะการจะจับผิดเพื่อลงโทษพระเยซูให้ถึงขั้นประหารก็ต้องเอาทั้งความผิดทางด้านศาสนา และความผิดทางด้านการเมืองมารวมกันเพื่อจะ ประหารพระเยซูให้ได้นี่คือความชั่วร้ายของผู้นำศาสนานะครับวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าของพระเจ้าและของซีซาร์นะของพระเจ้าและของซีซาร์ พวกนี้ นะเขาก็พยายาม มาใช้กลยุทธ์กลอุบาย นะ ที่จะมา วางกับดักพระเยซูถ้าพระเยซูตอบว่าไม่ต้องเสียภาษี นะครับคนของเฮโรด นะครับซึ่งเป็นนักการเมืองก็จะจับพระเยซู แต่ถ้า พระเยซูบอกว่า ใช่ไหมให้เสียภาษีคนยิวเขาก็จะโกรธพระเยซูและอาจจะต้องเอาหินเขวี้ยงพระเยซูก็ได้เพราะคนยิวไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นการตอบทั้งไม่และ ตอบทั้ง yes หรือ no ก็พระองค์ก็จะถูก จับโดยกับดักอันนี้อันชาญฉลาดของศัตรู วันนี้ผมเอง มานะครับ ให้ข้อคิด ประการที่หนึ่งนะครับศัตรูพูดหลอกลวงเพื่อจับผิดทางถ้อยคำอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วอยู่ในข้อที่สิบห้า สิบหก นะครับศัตรูของเราเนี่ย คือผู้นำศาสนาเนี่ยที่มาจับ ความผิดที่ง่ายที่สุดก็คือจะต้องเป็นคำพูดที่ของพระเยซูนำไปใช้ครับพี่น้อง พระเยซูเนี่ยทรงทราบ และตอบด้วยสติปัญญา อย่างที่ผมพูดไปแล้วตอบทั้ง yes ตอบทั้ง no พระองค์ก็จะถูกทำไมครับ ถูกกล่าวหา ในถ้อยคำของพระเยซูเนี่ยพระองค์ทรง ทำไมครับตอบด้วยความฉลาดหลักแหลมนะครับ ถึงขนาดในข้อที่ยี่สิบสองคำตรัสตอบของพระองค์นั้นพวกเขาก็นิ่ง นึกไม่ถึงและพากันกลับไป นะครับดังนั้น เวลาในช่วงสถานการณ์ที่เรา นะ แก้ไขปัญหาในเรื่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดเรื่องหนึ่งเรื่องใด ที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราต้องการสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะช่วย ให้หาคำตอบหาทางออก หา วิธีการ ที่อย่าฉลาด นะครับ เพื่อเราจะได้สามารถผ่านได้ สิ่งหนึ่งที่เราได้คิดได้ให้เห็นในที่นี้คือพระเยซูทราบ การที่เราเอง จะให้คำตอบหาทางออกได้เราต้องรู้ถึงปัญหาก่อน พระเยซูรู้ถึงปัญหาถึงว่าเจตนาของเขาพระองค์จึงสามารถที่จะ หา คำตอบได้อย่างถูกต้อง นะทั้งหมดเหล่านี้เราต้องการปัญญาที่มาจากพระเจ้าจริงๆประการที่สองนำไปใช้คือระวัง ระวังอะไรครับ วาจาคำพูดของพวกเรา ความผิดทางวาจานั้นง่ายมาก แล้วก็ผิดบ่อยและมากกว่าความผิดทางด้านส่วนอื่นๆอันนั้นเป็น นะครับสิ่งที่พวกเรารู้ดีพวกเราที่เป็นคริสเตียน เราต้องระมัดระวังคำพูดของพวกเรา นะครับที่เราเองก่อนที่จะพูดเราต้องคิดก่อนเหมือนอย่างที่เปาโลเตือนเราจงไวในการฟังช้าในการพูด นะครับเราต้องคิดก่อนใคร่ครวญก่อนที่จะพูดออกไปเพราะคำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ ประการที่สองครับศัตรูพูดชื่นชมพระเยซูด้วยคำพูดที่หลอกลวงอยู่ในข้อที่สิบหก ในข้อที่สิบหกอาจารย์เจ้าข้า อันนั้นผิดเขาไม่ยอมรับพระเยซูแน่นอน ข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่ว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อ อันนี้ก็ผิด นะครับเพราะเขาไม่ยอมรับพระเยซูเขาพูดโกหกได้สั่งสอนของทางทางของพระเจ้าจริงๆนั้นก็โกหกและไม่ได้เอาใจผู้ใดเพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใดอันนั้นก็โกหกแท้ที่จริงเขาเอง พูดโกหกทั้งนั้น สิ่งที่เราได้ นำไปใช้นะครับคุณสมบัติของผู้ที่สอนพระวจนะของพระเจ้าผมใช้คำว่าคุณสมบัติของคริสเตียน โดยเฉพาะผู้ที่สั่งสอนพระวจนะ จะต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อสัตย์ซื่อ หมายถึงทำไมครับ สัตย์ซื่อในการที่จะทำไมครับ อธิบายคำสอน นะครับ ในการที่จะใช้คำสอน นะที่มาจากพระเจ้า หนึ่งจุดสอง สั่งสอนทางของพระเจ้าไม่ใช่ทางของตัวเอง ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ทางของโลก แต่ว่าเป็นการสั่งสอนทาง ของพระเจ้าที่จะให้ ผู้ฟัง เดินอยู่ในทางของพระเจ้าไม่ใช่เดินอยู่ในทางคำสอนของตัวเอง หนึ่งจุดสาม สั่งสอนโดยไม่เอาใจคน หมายความว่าเราจะไม่สั่งสอนเทศนา ตามที่คนต้องการ มีสมาชิกบางคนบางโบสถ์นะครับ เรียกร้องให้อาจารย์บอกว่าอย่าเทศอย่างนี้แต่น่าจะเทศแบบนี้ อย่าเทศเรื่องนั้น อย่าเทศเรื่องบาปอย่าประณามเรื่องบาปแต่ให้เทศเรื่องสิ่งที่ดีๆ นะครับให้เขาฟังแล้วเขามีความสุขอันนั้นนะครับนั่นไม่ใช่เป็นการสั่งสอน ตามใจเอาใจคนแต่ไม่ใช่ตามพระคัมภีร์ นะครับ ข้อคิดประการที่สามพระเยซูสอนเรื่องรัฐบาลและคริสตจักรโอ้โหนี่น่าสนใจมากเลย นะครับนำไปใช้ครับ คริสเตียนมีหน้าที่เสียภาษีแก่รัฐข้อที่ยี่สิบเอ็ดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคริสเตียนทุกคน มีหน้าที่หน้าที่หมายถึงข้อผูกพัน ที่ต้องทำ นะเสมือนเป็นกฎหมาย จะต้องเสียภาษีอากรให้กับรัฐบาลที่เรา อาศัยอยู่อยู่ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดว่าของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่าซึ่งจริงๆเวลาขนาดนั้นยิวอยู่ภายใต้การปกครองของ ทำไมครับโรมัน แต่พระเยซูก็ยังยอมอยู่ใต้อำนาจ ยอม นะสอนที่จะบอกให้พวกยิวที่จะยินดีที่จะต้องยอม จ่ายภาษีให้กับซีซ่าหรือโรมัน เพราะว่าอำนาจทุกอย่างมาจากพระเจ้าและพระเจ้าอนุญาต นำไปใช้ประการที่สองครับคริสเตียนมีความรับผิดชอบต่อเงิน ถวายเงินสนับสนุนคริสตจักร พี่น้องผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับคริสเตียนมีความรับผิดชอบถวายเงินสนับสนุนคริสตจักรอันนี้เป็นอำนาจไม่ใช่อำนาจรัฐแต่เป็นอำนาจของพระเจ้าผ่านทางคริสตจักร ผมใช้คำว่าไม่ใช่คำว่าหน้าที่ผมใช้คำว่าความรับผิดชอบ หน้าที่เป็นการบังคับเป็นกฎที่ต้องทำ แต่พระเยซู สำหรับคริสตจักร พระองค์ไม่เคยมีกฎบังคับแต่พระองค์ให้มนุษย์ให้พวกเราคริสเตียนทุกคนทำด้วยใจสมัคร ของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า เงินที่เรามีที่เราหามาได้พระเจ้าประทานสติปัญญาประทานตำแหน่งประทานงานประทานสุขภาพที่ดีให้กับพวกเราและอวยพรพวกเราให้ทำ เราได้ของมาส่วนหนึ่งที่เราควรที่จะถวายคืนแด่พระเจ้าซึ่งอย่างน้อยที่สุดผมใช้คำว่าด้วยใจสมัคร นั่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่าด้วยใจสมัครไม่ใช่บังคับ อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคืนให้กับพระวิหารของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรคำสอนนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนที่จะเติบโตขึ้นในความเชื่อและความรู้ในพระเยซูด้วย